สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมวิทรานและพิธีกรคู่ผมคุณแคนอธิรุธครับ
ครับผมแน่นอนนะฮะเริ่มต้นรายการแบบนี้เรามีข่าวดีๆจากทาง Major Cineplex กับหนังเข้าใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับก็คือวันที่
อืม ใช่ครับ
หนึ่ง ธันวาคม
โอ้
ต้นเดือนเลยครับมีให้ติดตามน่าสนใจมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้ครับ Lyle Lyle Crocodile ครับเตรียมพบกับการผจญภัยที่น่าเหลือเชื่อของจระเข้ที่มีชื่อว่าลายครับ
โอ้
ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าดัดแปลงมาจากวรรณกรรมเยาวชนชื่อดังเลยทีเดียวส่วนอีกเรื่องครับ
อืม
Violent Night ครับจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเดวิดฮาร์เบอร์หรือว่า Red Guardian จาก Black Widow มารับบทเป็นซันตาคลอส
โอ้ เออ
<laughs> ในหนังแอคชั่นคอมเมดี้อาชญากรรมติดตามกันได้นะฮะเรื่องนี้ห้ามพลาดจริงๆครับ
สำหรับพี่นะครับก็ไม่แพ้กันนะครับ เป็นหนังที่มีชื่อว่า Paradise Highway เป็นแนวระทึกขวัญนะครับเขียนบทและกำกับโดยแอนนากัตโตนั่นเอง
อืม
และนำแสดงโดยดาราผู้หญิงคนนี้นะครับจูเลียต
ครับ
บิโนชเธอเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลออสการ์มาแล้วจากหนังในอดีตเรื่อง
อา
The English Patient
นี่แหละฮะหลายเรื่องให้ติดตามกันครับเพราะฉะนั้นอยากดูเรื่องไหนสามารถไปดูตัวอย่างนะครับเช็ครอบซื้อตั๋วกันได้ผ่านทาง Application Major Cineplex นะฮะหรือว่าเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอท คอม ได้เลยนะครับแน่นอนฮะมารายการของเราครับช่วงแรกเราได้เตรียมข่าวสารเป็นข่าวบันเทิงในต่างประเทศรวมถึงแวดวงภาพยนตร์นะครับให้ติดตามกันถ้าพร้อมแล้วติดตามกันเลยในช่วง
ครับ
Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนดูได้ทุกเรื่องที่ Major Cineplex ทุกสาขา สมัครออนไลน์ได้ที่ Line Major Group
นักแสดงเอมี่ อาดัมส์ซึ่งเคยรับบทเป็นโลอิส เลนหวานใจของซูเปอร์แมนก็ออกอาการดีใจหลังถูกถามความรู้สึก หลังจากที่เฮนรี่ แควิลจะกลับไปร่วมจักรวาล ดี ซี อีกครั้ง ในฐานะซูเปอร์แมน เธอกล่าวว่าเธอรู้สึกตื่นเต้นมากๆสำหรับเฮนรี่ เพราะเขาเป็นซูเปอร์แมนที่ยอดเยี่ยม และเมื่อถูกถามว่าเธอจะกลับไปรับบทเป็นโลอิส เลนไหม เอมี่เผยว่าทางค่ายยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้กับเธอเลย ก่อนที่จะทิ้งท้ายว่าหากเป็นฉันก็เยี่ยมไปเลย ถ้าเป็นคนอื่นในบทบาทของโลอิส เลนนั้นก็มีนักแสดงหญิงที่ยอดเยี่ยมมากมาย เพราะฉะนั้นฉันก็จะสนับสนุนการตัดสินใจของค่าย ไม่ว่าเขาจะไปในทิศทางไหนค่ะ หากย้อนกลับไปเอมี่ อาดัมส์ปรากฏตัวครั้งแรกใน Man of Steel กับบทโลอิส เลนในปี สองพันสิบสาม ก่อนที่จะต่อยอดบทนี้ใน Batman v Superman Dawn of Justice รวมถึงภาพยนตร์ Justice League อีกด้วยค่ะ โดยตอนนี้เธอก็คงยุ่งกับหลากหลายโปรเจกต์ อย่างล่าสุดก็เรื่อง Disenchanted ภาคต่อของภาพยนตร์กระแสดีในปี สองพันเจ็ด อย่างเรื่อง Enchanted ที่คราวนี้ลงให้สตรีมแล้วทาง Disney Plus ค่ะ เป็นการส่งสัญญาณว่างานนี้เอาใจคนดูนะ เมื่อทางค่าย Netflix ได้เปิดไฟเขียวให้ขยายซีรีส์ True Crime อย่าง Monster The Jeffrey Dahmer Story ออกไปเป็นซีรีส์ชุดอย่างน้อย สอง ฤดูกาล นี่ก็เป็นเพราะ Monster The Jeffrey Dahmer Story ได้ทำลายสถิติขึ้นแท่นเป็นซีรีส์ที่มีคนดูมากที่สุดตลอดกาลนั่งแท่นในอันดับที่ สอง ต่อจาก Stranger Things Season สี่ โดยมียอดผู้ชมถึง เก้าร้อย ล้านชั่วโมง และจะเข้าสู่ หนึ่งพัน ล้านชั่วโมงภายในไม่กี่สัปดาห์นี้ โดยอีก สอง ซีซั่นจะเป็นการเจาะลึกเรื่องราวของอาชญากรรายอื่นที่อิงมาจากเรื่องจริง หรือที่เรียกกันว่า True Crime แต่ในเรื่องของการนำนักแสดงเดิมอย่าง Evan Peters มารับบทใหม่ในซีซั่นสอง และ สาม ก็ยังไม่ได้รับการคอนเฟิร์มแต่อย่างใด นอกจากนี้อีกหนึ่งเรื่องของทางผู้กำกับ Ryan Murphy เรื่อง The Watcher ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ได้ไปต่อ แม้ว่าได้รับกระแสวิพากษ์วิจารณ์แบบผสม The Watcher เป็นเรื่องราวของคู่สมรสที่นำแสดงโดย Naomi Watts และ Bobby Cannavale ที่ได้รับจดหมายการข่มขู่จากสตอกเกอร์ที่ไม่ระบุชื่อ หลังจากที่ทั้งคู่ย้ายเข้าไปอยู่ในคฤหาสน์ในนิวเจอร์ซีย์ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ทะยานสู่อันดับที่หนึ่งครั้งที่เดบิวต์ทันที โดยเป็นซีรีส์ที่ซื่อสัตย์ต่อเหตุการณ์จริง และผู้กระทำความผิดก็ไม่ได้ถูกเปิดเผยตลอดซีซั่นแรกด้วยค่ะ
Who are you?
ด้านค่าย Universal ก็ได้ยืนยันแล้วค่ะว่าจะสร้างภาพยนตร์เรื่อง Twisters ซึ่งเป็นภาพยนตร์ภาคต่อของ Twister Blockbuster ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซึ่งนำแสดงโดย Helen Hunt และ Bill Paxton ผู้ล่วงลับ ซึ่งทั้งสองได้รับบทเป็นนักอุตุนิยมวิทยาที่รับภารกิจไล่ล่าตามพายุทอร์นาโด เอฟ ไฟว์ สุดมัน สำหรับด้านนักแสดงยังไม่ได้ถูกเปิดเผย แต่ทางค่ายก็หวังว่าจะเป็นโอกาสที่จะดึง Helen Hunt กลับมาในภาค สอง และแม้ว่าสื่อหลายสำนักวิจารณ์ถึงเรื่องการทำภาคต่อโดยไม่มีบิล แพ็กสตันที่เสียชีวิตลงเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แต่ก็มีรายงานว่าลูกชายของบิลนั้นเห็นด้วยกับการสร้างภาคต่อนี้ Twister ซึ่งเป็นผลงานการอำนวยการสร้างของ Steven Spielberg และกำกับการแสดงโดยยอนเดบอนผู้กำกับ Speed โดยเรื่อง Twister เป็นภาพยนตร์ที่สร้างความตื่นตาและตื่นใจในยุคนั้นอย่างมาก เพราะได้นำเสนอเทคนิคพิเศษที่แปลกใหม่ จนได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขา Visual Effects ยอดเยี่ยม และเสียงยอดเยี่ยม คาดว่า Twisters จะพร้อมฉายภายในกลางปี สองพันยี่สิบสี่ โดยเป็นการร่วมทุนระหว่าง Studio Amblin Entertainment ของป๋า Spielberg และค่าย Universal ค่ะ
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าขอคารวะบกของเรา
<laughs>
มันจริงๆ
ใช่ครับ
โอ้ข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับเราสองคนนั้นยังต้องติดตามเลยครับ
ครับ
ห้ามพลาดทุกประการนะครับ ในช่วง Celluloid Beat ของรายการเซลลอยทุกสุดสัปดาห์ครับ